ครับผมวันนี้พบกับช่องหวยเด็ดหวยดังพารวยนะผม วันนี้นะผมจะมาดูหวยลาวนะผมมาทายหวยลาวนะผมว่า วันนี้จะมาทำให้ดูนะผม เลขง่ายๆนะผมออกง่ายๆนะผม ว่าวันนี้จะทายถูกกันหรือเปล่านะผมมาดูกันเลยครับผม วันนี้นะครับผมจะเอารางวัลที่1นะผมด้านบนนะผม ก็คืองวดที่ออก622นะผมแล้วก็499นะผมผมจะทำย้อนให้แค่ประมาณสัก5งวดนะผมโดยที่เราจะได้ไม่เสียเวลามากนะผม มาเรามาคำนวณกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็ ผมจะมาจับคู่ให้นะผมวันนี้ ก็คือสูตรหวยลาวนะผมแม่นๆนะผมวันนี้ก็เรามาวัดกันเลยครับผม ผิดคือผิดถูกคือถูกครับผมสูตรเดียวจบครับผม โอเคครับผม วันนี้นะผมเอาทั้งหมดนะผมตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะผมมาบวกกันนะผมก็คือ1บวก6บวก2บวก2นะผม รวมแต้มทั้งหมดนะผม6 7 8 9 10 11นะผมได้1นะผมเอาแค่หลักหน่วยหลักเดียวนะผม ได้1นะผมบวก1คงที่แล้วก็บวก1นะผม ก็ได้2 3นะผม เลขที่ออกนะผม499นะผมวันนี้หลุดนะผมวันนี้หลุด ครับผมเพิ่งจะเริ่มเดินมานะผม เพิ่งจะเริ่มเดินมา3งวด ถ้าสูตรไหนที่ค่อยๆเริ่มเข้านะผมอันนั้นคือน่าซื้อนะผมเพราะว่า งวดหนึ่งนะผม สูตรทุกสูตรนะผมทุกๆอาจารย์นะผมหลุด3ครั้ง4ครั้ง มีถึง10ครั้งนะผมที่เข้าได้ วันนี้นะผมอันนี้สูตรนี้เพิ่งเริ่มเข้าเลย ครับผม เรามา งวดต่อไปนะครับผม8 4 9 9นะผม8บวก4บวก9บวก9ได้เท่ากับ0พอดีนะผม เอาแค่หลักหน่วยนะผม บวกทันไหมครับบวกตามทันไหมครับผมคือ9 2ก็18นะผม8 9 10 11 12นะผม2บวก8ไอ้0บวก8ได้กับเท่ากับ0นะผม0บวก1บวก1นะผมก็เท่ากับได้2นะผม0บวก1ได้1นะผม1บวก0ได้1นะผมแล้วก็1บวก1ก็เป็น2นะผมก็ได้9 3 2เลขที่ออกนะผม3กับ2นะผม ออกที่2นะผม ออกที่9 3 2นะผม เข้าไปที่2นะผมผมวงผิดนะผม2นะผม แล้วก็งวดต่อมานะผมก็คือ นี่นะผม8 9 3 2นะผมก็เอามาตั้งนะครับ8 9 3 2นะผม ก็จะบวกกันได้แค่นี้นะผม นะฮะ บวกได้แค่นี้ ก็คือ8 8 2 16นะผมเป็น17นะผมได้7นะผม7ก็คือเป็น10นะผม7บวก3ได้10ก็ได้0นะผม0ก็ได้2นะผม2ก็เอา2มาตั้งครับผม2บวก1ได้3นะผมตัวแรกนะผม3ไปบวก1ก็เป็นได้4นะผม4เลขที่ออกนะผม4 1 3นะผมเข้าที่3นะผม งวดต่อไปนะผม ก็คือเอา4บวก4บวก1บวก3นะผม4บวก4บวก1บวก3นะผม มือผมอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าใช้มือถือถ่ายนะผม อยู่ที่ไร่นะผม ไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีอะไรเลย4บวก4นะผมได้8นะผมได้9 10 11 12นะผมได้2อีกแล้วครับผม2นะผมวันนี้จะออกไหมเนาะ2นะผม2บวก1ได้3นะผม3บวก1ได้4นะผมเลขที่ออกนะผม263ล่าสุดนะผม263ฮะเนี่ยฮะ งวดที่ออก263ล่าสุดนะผมก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะผมได้ที่3บนนะผม สูตรนี้บนเท่านั้นนะผมสูตรนี้บนอย่างเดียว ครับผม แล้วว่างวดประจำวันพุธนี่ครับผมที่จะออกนี่นะผม เราก็เอา2 2 6 3นะผมมาบวกตัวมันเองเลยคงที่นะผมทั้งหมดเลยนะครับผมบวกไปเลย แล้วก็มาบวก1แล้วก็บวก1คงที่นะผม ก็คือเลขที่ได้นะผม2บวก2บวก6แล้วก็บวก3นะผม6 7 8 9นะผม10 11 12 13นะผมได้3นะผมวันนี้นะผมได้3นะครับผมมาทวนอีกครั้งหนึ่งครับผม6 7 8 9 10 11 12 13นะผมเท่ากับ3นะผม ก็ลงไปเลยครับ3 3บวก1ได้เท่าไหร่ครับเท่ากับ4นะผม เขียนไปเลย4บวก1เท่ากับ5นะผม ได้5นะผม เลขที่ออกนะผมรอนะผมรออันนี้รอ วันนี้เลขเด่นก็คือ4 5นะผม วันนี้ผมฟันธงที่5นะผมวันนี้ผมฟันธงที่5นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสูตรหนึ่งว่าทำไมผมถึงฟันธงที่5นะผม โอเคนะผม เดี๋ยวพาไปดูอีกสูตรหนึ่งครับผมวิธีคิดนะผมจะเริ่มตั้งแต่งวด499นะผมแล้วก็932นะผม เราจะใช้ระยะการคิดไม่นานนะผมจะได้กระชับเวลานะผมจะได้ไม่นานเกินไปนะผม เราก็จะเอา99มาตั้งนะผมแล้วก็32นะผมของรางวัลที่1นะผมทั้ง2งวดนะผมเพื่อจะออกงวดใหม่นะผมก็จะมาตั้งไว้ผม99แล้วก็32นะผม บวกเพื่อสลับตำแหน่งหมดเลยนะผมบวกเพื่อสลับตำแหน่งเพื่อจะหาตัวใกล้เคียงนะผมเพื่อเอาไปกระทบกับสูตรอื่นนะผม มาตั้งเลยนะผม9บวก3นะผมได้2นะผม9บวก2นะผม9ก็คือ10 11ก็ได้1นะผม ก็ได้1ฮะเราก็ได้ตัวเด่นตัวแรกนะผม แล้วก็3บวก9นะผม9 10 11 12นะผมได้2นะผม2เหมือนกันครับผม9 10 11ก็ได้1นะผมได้2 2 1นะผม แล้วลบนะผมลบ9ลบ3นะผมก็ได้6นะผม แล้วก็9ลบ2นะผมเหลือ5นะผม9ลบ2เฮ้ย9ลบ2เหลือ7โอ้ขออภัยครับผม สับสนกับตัวเลขครับผม9ไปลบกับ3นะผม ก็จะเหลือ6เหมือนเดิมนะผม9ลบ2ก็เหลือเป็น ได้ตัวเดิมนะผมโอเคไม่เป็นไรก็คือได้แค่นี้ครับผมเลขที่ใกล้เคียงเลขที่ออกที่สุดนะผม ก็คืองวดต่อไปนะผมก็คือออกที่13นะผม เห็นไหมครับ13ก็ผิดแต้มเดียวนะผมคือสูตรนี้คือสูตรเทียบนะผมเอาผิดแค่แต้มเดียวนะผม โอเคนะผมออกไปที่13นะผมแล้วก็เอา13มาตั้งเลยครับ32นะผมเอางวด นี้นะผมมาตั้งคู่กับงวดนี้นะผม32นะผม32นะผม บวกกับ13นะผม13นะผม เรามาบวกกันเลยครับผม3บวก1เท่ากับ เดี๋ยวเราแยกไกลๆหน่อยนะฮะ3บวก1เท่ากับ4นะผม3บวก1เท่ากับ4 2บวก3เท่ากับ5นะผม2บวก1เท่ากับ3นะผม3บวก3เท่ากับ6นะผม เท่ากับ6นะผม แล้วก็1ลบ3เท่ากับ2นะผม1ไอ้3ลบ2เท่ากับ1นะผม3ลบ3เท่ากับ0นะผม1ลบ2นะครับ1นะครับผม ครับเราก็จะได้เลขใกล้เคียงนะครับผมเลขใกล้เคียง รางวัลที่1ด้านบนนะผม13 32นะผมทำให้ออกเลขที่63นะผม งวดนี้นะผมงวดนี้นะผมออก63ตรงๆเลยนะผม6336นะครับผมนี่เห็นไหมครับ6336ครับผมง่ายๆฮะ วิธีคิดง่ายๆครับผม แล้วเราจะทำงวดต่อไปเลยนะผมทำงวดต่อไปที่ คัดเลขเด่นออกมาที่จะกำลังจะออกนะผม ก็คือเราเอา13กับ63นะผมตั้งเลยครับผม13 63นะผม ทุกตำแหน่งครับผมบวกทุกตำแหน่ง6บวก1นะผม6บวก1ได้7นะผม แล้วก็3บวก3ได้6นะผมได้6 7นะผม6บวก3นะผมได้9นะผม3บวก1นะผมได้4นะผม แล้วก็ลบนะผมเหลือ5ครับผม6ลบ1นะผมเหลือ5 6ลบไอ้3ลบ3เหลือ0นะผมแล้วก็6ลบ3เหลือ3นะผม3ลบ1เหลือ2นะผมนี่ครับผมเราจะได้เลขเด่นนะผมเลขเด่นคือเลขใกล้เคียงที่สุดนะผมของรางวัลที่1บนอย่างเดียวนะผม นะฮะ วิธีคิดของผมง่ายๆครับผม แล้วเลขเด่นวันนี้นะผมที่เราฟันเลขวิ่งไว้นะผมก็คือได้4กับ5นะผมเห็นไหมครับ4กับ5นะผม4กับ5 4กับ5นะครับผม 4กับ5เนี่ยเป็นบนนะผม4กับ5ก็คือตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะผม4กับ5นะผม ส่วนมากจะออก กลับนะผม21ก็คือ13 36ก็คือ63นะผม วันนี้เราจะเอา กลับตัวนะผมเห็นไหมฮะ36นะผม6อยู่นะผม1อยู่นะผม คือเราจะมาลดตัวหน้านะผมจะมาลดตัวหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะผมแล้วก็กลับนะผม ก็คือเลขเด่นวันนี้นะผม ขึ้นลงเลยครับ94นะผม94ก็คือขึ้นก็คือ04นะผม04ลงนะผมก็คือ84นะผม แล้วก็50นะผม50ขึ้นก็60นะผม60ลงนะผมก็คือ40นะผม ถ้าเรากันด้านหลังนะผมกันด้านหลังไว้ ก็จะเป็น51นะผม51 6 51 91นะผม51 59ฮะ59ขออภัย59ครับผม แล้วก็อีกอันนี้ก็ จะเป็น04 95ครับผม95กับ93นะครับผม95กับ93 95 93โอเคนะผม วันนี้เราก็ได้เลขเด่น ชุดนี้นะผม หมดเลย95 93ก็จะเลขทั้งหมดนะผม เอาไปกลับนะผม เดี๋ยวผมจะทำชุดสลับกลับให้นะผมว่าจะได้ไม่ต้องกลับนะผมวันนี้เลขเด่นคิดแค่2ตัวนี้ผม วันนี้ผมฟันธงที่ ครับผม อาจจะได้ไม่เสียเวลานะผมก็เลยทำก่อนนะผมแล้วค่อยถ่ายนะผม ก็คือมันก็เหมือนชุดเดิมนะผมที่ทำคัดมานะผม วันนี้ฟันธงเน้นๆเลยผมตัวนี้เอาออกเลย วันนี้ของลาวพัฒนานะผมวันพุธนะผม วันพุธที่7นะผม67นะผมปี67 ก็จะได้นะผม ของชุดที่ทำมาเมื่อกี้ที่อธิบายเมื่อกี้นะผมคือเด่นรูด5นะผมสายรูดสายวิ่งนะผม รูด5รูด4นะผม รูด5รูด4บนอย่างเดียวนะผมอันนี้ชุดนี้เน้นบนนะผมผิดคือผิดถูกคือถูกนะผมสูตรเดียวจบนะผม ไม่มีสูตรสำรองไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะผม ผิดคือผิดถูกคือถูกไปเลยนะผม ก็คือฟันธงนะผมที่49นะผม48แล้วก็05นะผม วันนี้นะผมเลขได้ทั้งหมดนะผม40 49 48นะผม05 06 04นะผมแล้วก็51 59 93นะผม ก็คือจริงๆแล้วมันเป็น เลขแค่นี้นะผมแล้วก็คัดดึงมานะผมอันนี้คือกันนะผมเลขกัน ก็คืออันนี้คือ ทายน้อยๆนะผมทายน้อยๆก็คืออันนี้ก็เน้นๆหน่อยครับผมเน้นๆหน่อยก็คือชุดเน้นนะผม ชุดเน้นนะ ผิดถูกเราก็มาทายกันสนุกสนุกนะครับผมเพราะว่า ไม่มีใครรู้นะผมว่าเลขจะออกอะไรนะผมแต่ผมเน้นบนไว้อย่างเดียวนะผม ประหยัดนะผมสายประหยัด เน้นบนอย่างเดียวครับผม จริงๆแล้วไม่ต้องกลับเลยนะผมกลับให้แล้วแต่ว่า ท่านใดที่อยากจะทายกลับก็กลับสักนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับผมสนุกสนานนะผม สนุกสนาน ท่านไหน มีสูตรอะไรเด็ดๆก็สามารถลงใต้คอมเมนต์ได้นะผม ว่าจะตรงกันไหมนะผมแล้วก็ ลองดูนะผมว่าสนุกสนุกกันดูนะผมทายสนุกสนุกกันนะครับผม ฮะวันนี้นะผมสายรูดสายวิ่งนะผมอย่าลืมนะผมอย่าลืมอันนี้เลย แล้วเลขเน้นนะผมเลขเน้น จัดไปเลยนะผมบนอย่างเดียวผมเราพัฒนานะผม เราพัฒนาวันนี้นะผม ส่วนสูตร ทุกสูตรนะผมมีเข้ามีหลุดนะผม แล้วเดี๋ยวผมจะลงฮานอย เวลา 18:30 นะผมเวลาเดียวเลยผมเวลาเดียวไม่ต้องรูดทั้งวันนะผมคือเวลาเดียวง่ายๆครับผมผิดคือผิดถูกคือถูกนะผมเรามาทายกันสนุกสนุกนะผม เพราะว่าทางช่องนะผมไม่สนับสนุนนะผมในการเล่นการพนันทุกชนิดนะผม วันนี้เรามาทายผลกันสนุกสนุกนะผมมาลองดูนะผม ลองดูนะผม โอเคนะผมทุกสูตรนะผมมีเข้ามีหลุดนะผมวันนี้ก็เป็นวันที่2นะผมในการลงสูตรนะผม เมื่อวานนี้ลง ฮานอยนะผมลงฮานอยเวลา 16:30 นะผม ก็แตกนะผมแตก76นะผมบนล่างเลยครับผมถูกทั้งบนถูกทั้งล่างนะผมเมื่อวานแล้วก็สายรูดสายวิ่งก็ให้7กับ2ไปนะผม ฮานอยพิเศษนะผมไอฮานอยธรรมดาฮานอยธรรมดาเวลา 16:30 นะผม ก็แตกหมดเลยนะผมแตกทั้งชุดนะผมวันนี้ลองมาลุ้นลาวนะผม เรานี้เพิ่งเดินมาได้ 3-4 วันนะผมสูตรนี้นะผมสูตรนี้นะผม เราส่วนมากจะเดินไม่เยอะนะผมเดินน้อยนะผมเดินน้อยถ้าเราจับทันเราก็มีโอกาสได้นะผม วันนี้เราก็มาจับเลขสนุกสนุกกันนะผมมาถ่ายผลกันสนุกสนุกสนุกนะผมว่ามันจะออกอะไรนะผม มานะผมขอบคุณมากนะผมที่ติดตามแล้วก็รับชมมาจนจบนะผม สูตรทุกสูตรนะผมมีเข้ามีหลุดนะผม ทางช่องนะผมไม่สามารถบอกได้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะผม โอเคนะผม เราแค่มาทายผลกันสนุกสนุกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาให้ฮานอยนะผมฮานอยนะผมฮานอยค่อนข้างแม่นนะผม ลาวอันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกนะผมคลิปแรกเลย เรามาลุ้นกันดูนะผม วันนี้ฮานอย 18:30นะผมมั่นใจนะผมมั่นใจเหมือนเดิม ถูกและเข้าแน่นอนนะผม ฟันธงครับผมไปลุยต่อนะครับผมขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมนะผมสวัสดีครับ